วันนี้มาแบ่งปันการทำเกล้าผมแบบมีเครื่องประดับนะคะสองทรงวันนี้ เครื่องประดับแรกเป็นหวีสับที่เราหาได้ง่ายๆนะคะหรือมีอยู่บ้านอยู่แล้วเรานำมาทำประกอบกับเกล้าผมนะคะ ส่วนแบบที่สองเป็นกิฟต์นะคะ ซึ่งเราก็สามารถนำมาประกอบการเกล้าผมแบบง่ายๆทำให้เราสามารถไปงานได้ง่ายๆโดยไม่ต้องเสียเวลาไปร้านเสริมสวยทำเองง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ประดับกิฟต์เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหรูแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะเราจะติดกิฟต์ตำแหน่งตรงนี้เลยก็สวยหวานเหมือนเจ้าหญิงนะคะ แต่ถ้าเราอยากก้าวขึ้นเราก็สามารถมัดผมแล้วก็เกล้าส่วนล่างขึ้นอีกทีนึงนะคะก็จะได้ เกล้าผมสวยๆนำกิฟต์มาติดตรงนี้ก็สวยหรูไม่แพ้กัน